สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มาพบกับเราเป็นประจำเช่นเคยทุกวันค่ะ สำหรับเมื่อวานนะคะ เราได้ทำคลิป วิธีทำให้ลูกดกแบบไม่ต้องผ่าหัวเป็นชิ้นๆ แล้วก็งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีอีกวิธีหนึ่งมาแบ่งปันค่ะ ซึ่งทำแล้วเนี่ยลูกดกไม่แพ้กันเลยค่ะ และวิธีนี้ก็ทำง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ผลลัพธ์ของการใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีมหาโพธิ์ค่ะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ดูลูกเขาสิคะ ลูกเยอะมากๆเลย ต้นเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ใบเขาก็แบบนี้ประมาณนี้นะคะ เทียบกับมือ แต่ลูกเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ เขาเรียกว่าลูกดกมากนี่ก็แทงหลอดใหม่นะคะ มีใบใหม่ ใบใหญ่นะคะ สวย ต่อมานะคะก็คือเท้าจันทชนค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ลูกเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ มีการแทงหลอดใหม่เนาะ แทงหน่อใหม่เยอะมากๆนะคะ สามหน่อเลย แล้วใบเขาก็ใหญ่มากค่ะ เทียบกับมือนะคะเดี๋ยวไปดูกันอีกต้นนึงค่ะ นี่นะคะคือธาตุบางแก้วค่ะ ธาตุบางแก้วของเราก็ตอนนี้โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูจากใบ ใบนี้เขาใหญ่มากเลยค่ะ และสวยมากเลยนะคะ มันใหญ่เท่าหน้าเลย ส่วนลูกของเขานะคะ ลูกเยอะมากเลยค่ะ สวยมาก โดยเฉพาะใบนี้นะคะ ลูกของเขาเนี่ยกัดสีสวยมากค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูต้นนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหนุมานออกศึกนะคะ ได้ผลเกินคาดมากๆเลยค่ะ นอกจากใบเขาจะใหญ่มากแล้วนะคะ ดูสิคะเทียบกับมือ ใบใหญ่มากแล้วเนี่ย ใบใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะ หูเขาก็เยอะมากค่ะ จากที่ตอนแรกเนี่ยเขาไม่มีหูเลยค่ะ ดูหูเขาสิคะ ใหญ่มากและมีหูทุกใบเลยนะคะ นี่ก็มีค่ะ หูใหญ่เหมือนกันเลยนะคะและลูกเขาเยอะมากๆค่ะ ก็ถือว่าได้ผลเกินคาดและได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใบใหญ่ ลูกดก ลูกเยอะ หูใหญ่นะคะ นั่นก็คือวิธีการที่เราใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และเจ้าสิ่งนี้ค่ะ ที่ช่วยให้บอนสีนะคะ มีการแทงหลอดใหม่ออก แทงหน่อ แทงหลอดใหม่ แล้วก็ลูกดกมากๆนะคะ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้ำหมักตัวนี้นะคะ เพียงแค่เราฉีดไปที่ ตรงบริเวณหัวหรือตาหรือว่าตรงเขี้ยวเขานะคะ ก็จะกระตุ้นการแทงหน่อใหม่ แตกหลอดใหม่ได้ดีมากค่ะ ทำให้เขาลูกดกนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ผ่าหัวหรือว่าเราไม่ได้แยกหน่อหรือเปลี่ยนกระถางเนี่ย เราก็สามารถ ฉีดได้ในการขุดบริเวณตรงโคนเขานะคะ คุ้ยๆออกแล้วฉีดลงไปค่ะ นี่ค่ะก็จะเห็นรากเขา แล้วก็ฉีดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ให้ชุ่มนะคะ หรือหากว่าเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางหรือว่า เปลี่ยนกระถางหรือว่าแยกหน่อหรือผ่าหัวเนี่ยก็สามารถนำมาฉีดที่ โคน โคนใบแล้วก็ ฉีดที่หัวที่ชิ้นที่ผ่า หรือตรงบริเวณเขี้ยวตรงรากที่แยกหน่อได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาก็จะคุ้ย คุ้ยให้เห็นรากหรือว่าบริเวณเขี้ยว นี่นะคะ แล้วก็ฉีดค่ะ ต้นที่เราฉีดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือเรายังไม่เคยทำค่ะ ส่วนต้นที่เราให้ดูไปก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปเนี่ยก็คือต้นที่เราทำไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าได้ผลดีมากๆค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปทำได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าได้ผลเป็นยังไง หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้ค่ะ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากดูอะไรอยากเห็นบอนสีตัวไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย